จังหวัดลำปางครับจัดการแข่งขันมหกรรมมวยโลกต้านภัยยาเสพติดสร้างความสุขมอบเป็นของขวัญให้แก่ประชาชนชาวไทยครับ หน่วยภาคงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนทั้งในและก็นอกพื้นที่จังหวัดลำปางร่วมกันสร้างความสุขมอบเป็นของขวัญให้แก่ประชาชนชาวไทยจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬามหกรรมมวยโลกต้านภัยยาเสพติดในศึกปูนอินทรีสถานโลกซึ่งได้จัดการแข่งขันขึ้นที่เวทีมวยชั่วคราวไส้ง่อนชุมชนบ้านเมาะหลวงตำบลแม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางมีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานมีผู้สนใจเข้าร่วมชมการแข่งขันเป็นจำนวนมากครับกิจกรรมการแข่งขันดังกล่าวได้จัดขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมรณรงค์แสดงพลังสร้างกระแสต่อต้านยาเสพติดกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนได้เกิดความตระหนักถึงพิษภัยและก็ได้หันมาร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดกันอย่างจริงจังรวมทั้งเพื่อเป็นกิจกรรมสื่อกลางครับในการสร้างความรักความสามัคคีความปรองดองให้เกิดแก่ประชาชนชาวไทยในทุกพื้นที่ตามนโยบายของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติตลอดจนเพื่อเป็นการผลักดันนักกีฬามวยไทยให้ได้ก้าวขึ้นสู่ระดับแชมป์โลกอันจะเป็นการช่วยสร้างชื่อเสียงให้แก่ประชาชนและก็ประเทศชาตินะครับเป็นการสร้างนักกีฬาตัวอย่างที่จะเป็นต้นแบบแก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ให้เยาวชนได้เห็นถึงประโยชน์ของการเล่นกีฬาและรู้จักที่จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ